เพราะว่าพยานหลักฐาน
มามอบตัวได้แต่ไม่มีเงื่อนไขนะการมอบตัวไม่มีเงื่อนไขไม่มีเงื่อนไข จะมา
ต่อรองว่าขอประกันตัว
แต่ว่าถ้าตามจับนี่
ยินดีไม่ได้ออกหมายแล้วก็คือ
มันก็อีกแบบ
มันมีข้อหา
คุณหนี
มันมีข้อแม้
คุณหนีคุณก็แสดงนั่งกันเต็มไปหมดเลย
ผู้การพอจะเปิดเผย
มันจะได้ประชาสัมพันธ์เป็น
จะได้บอกว่าไม่ได้
ได้ไหมได้ขอบคุณครับ
โอเค
คือ
หน้าตาคนจะได้รู้ไง
ก็รักษาตัวอยู่
แล้วตัวนี้เกี่ยวข้องในคดีหรือไม่นะครับได้
ส่ง
คือคดีมันจะไปต่อ
เดี๋ยวรออีก10 นาที
คดีแค่แบบ
เริ่มต้น
เพิ่งจะ
พี่ส่งไปนะ
เมื่อวานนี่เองนะ
เข้าระบบไปเลย
เมื่อวานนี่เอง
เอ้า
ก็ยัง
ติ๊กอ่ะ
ขั้นตอนอะละเอียดนะก็คือผู้เชี่ยวชาญนะ
จะต้องมาเทียบอีกว่าอาวุธขนาด
อะไรหลายๆทำความคืบหน้า มาโดยตลอดนะครับ เมื่อเช้านี้นะครับเราใช้ กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ120 นายนะครับ แบ่งกำลังเข้าตรวจค้น บ้านผู้ต้องสงสัยนะครับ5 จุด นะครับก็ตรวจยึด อาวุธปืนลูกซอง5 นัดไปได้1 กระบอกแล้วก็กระสุนปืน นะครับ ส่วนในทางคดีเนี่ยได้รวบรวมพยานหลักฐาน ที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ ออกหมายจับ ผู้ต้องหาในคดีนี้ ได้ทั้งหมด8 รายนะครับขณะนี้อยู่ระหว่างการ ติดตามจับกุมนะ
คิดว่าจะมีผู้ต้องหาเพิ่มอีกไหมคะ
ก็จะต้องสอบสวนไปเรื่อยๆครับยังมี บางส่วนนะครับที่เรารู้ชื่อแล้ว ก็รวบรวมหลักฐาน ที่จะ ขอหมายจับดำเนินการต่อไป
สำหรับอาการคนป่วยทั้ง3 รายตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะ
คนที่โดนยิงเข้าหัวครับนายมานพ
ก็ อยู่ในการดูแลของแพทย์อยู่
ทั้ง8คนเนี่ยครับมีส่วนเกี่ยวข้องมีการก่อเหตุใครทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างครับ
คือมีทั้งหมดเนี่ยนะครับ ถูกข้อหาว่าร่วมกันพยายามฆ่า นะครับแล้วก็มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนแล้วก็พาอาวุธปืนดังกล่าวเนี่ย ไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุควรนะครับ
มีคนประสานหรือผู้ใหญ่ติดต่อทั้ง8คนเข้ามามอบตัวหรือเปล่าครับ
ยังครับยังไม่มีครับ
ชนวนเหตุเนี่ยค่ะมันเป็นเกิดขึ้นระหว่างใครกับใครก่อนที่จะมาถึงเหตุการณ์บานปลายนะ
ก็ทั้งสองฝ่ายนี่นะฮะทั้งสองฝ่าย ก็ยัง ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ยัง ตอนนี้คือฝ่ายที่ อยู่ที่เราเป็นพยานเนี่ยนะก็ เนื่องจากคู่กรณีเนี่ยยังไม่ได้ ให้ข้อมูล
ตอนนี้ยังอยู่ในพื้นที่ไหมครับ
ว่า
จากการเช็คข้อมูลเช็คเบสอะไรเนี่ยครับ
ก็อยู่ระหว่างการหลบหนีนะฮะ
อยู่ในพื้นที่นนทบุรีหรือว่าไปแล้วครับผม
อันนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการแล้วกัน
เท่าที่สอบถามคนใกล้ชิดหรือว่าญาติของคนที่ถูกออกหมายจับเนี่ยมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่จะสาวถึงตัวเขาไหมคะว่าอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ทางตำรวจเนี่ยนะครับเรามีวิธีการที่จะติดตามจับกลุ่ม ผู้ต้องหาทั้ง8รายเนี่ยได้แน่นอนนะฮะ ติดตามจับกลุ่มได้แน่นอน
เชื่อว่าแสดงว่าอย่างนี้แสดงว่าเชื่อว่ารู้จุดเป้าหมายแล้วใช่ไหมว่าหลบหนีไปที่ไหน
นะ คือเราจับกลุ่มได้แน่ฮะ
มันมีกระแสข่าวว่าอาจจะไปอยู่กับกลุ่มผู้หลักผู้ใหญ่อะไรกบดานอยู่แบบนี้ อันนี้จริงไหมครับผม
อันนี้ไม่ทราบนะ ไม่ว่าจะอยู่กับใครเนี่ยฮะไม่มีความหมายแล้วครับก็ เราก็จะติดตามจับกลุ่มมาดำเนินคดีนะครับเนื่องจากว่า ทั้งหมดเนี่ย มีหมายจับแล้ว นะก็ตำรวจนะครับขณะตำรวจสืบสวนภาคหนึ่งนะครับท่านผู้บัญชาการก็ได้สั่งการ ท่านผู้การสืบสวนภาคหนึ่งนะครับก็ มาติดตามด้วยตนเองนะครับแล้วก็ ของตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีนะครับท่านผู้กำกับก็มาด้วยตนเองนะฮะเราแบ่งหน้าที่กันทำนะครับที่จะติดตามจับกุมผู้ต้องหา ในเรื่องนี้นะฮะ
เห็นมีบางคนมีนามสกุลดังมีคนชนชื่อดังเรามีการประสานทางญาติทางเขาไหมฮะประสานทางเด็กพวกนี้เขามอบตัวอะไรเงี้ยครับผม
ผมไม่เห็นว่ามีใครนามสกุลดังนะไม่ทราบนะฮะ
ท่านผู้การคะนอกจาก8คนที่ว่าอยู่ฝั่งที่ก่อเหตุแล้วฝั่งคนเจ็บเนี่ยพอจะมีหรือว่าหลักฐานอะไรเชื่อมโยงว่าเป็นคนที่ลงมือด้วยไหมคะ
คือขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนนะฮะ สำนวนเนี่ยยังไปเรื่อยๆนะฮะ เรื่องที่เกิดขึ้นก็อย่างที่ทราบกันนะครับมีการยิงกันทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้อง ใครที่ทำผิดนะครับเราก็รวบรวมพยานหลักฐานไว้ แล้วก็ออกหมายจับดำเนินการต่อไปขณะนี้ยังไม่จบนะฮะ8คนเนี่ยไม่จบ ยังจะต้องมีต่อไป
8 คนนี่คือเป็นฝ่ายที่ขับรถมายิงถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ส่วนฝ่ายที่ยิงสวนที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ยังอาจจะมีการออกหมายฝ่ายเดียวได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานแล้วกันนะผม
ประมาณ
8 คนเนี้ยพอมีกำหนดระยะเวลาไหมว่า
ใช้คำนี้ เราเร่งรัด ทำงานกันทั้งวันทั้งคืนเลยนะฮะก็ ไม่ให้ช้าแหละครับเพราะว่า ท่านผบ.ตร.ก็ได้สั่งกำชับท่านผู้บัญชาการ ภาคหนึ่งก็สั่งกำชับนะครับท่านก็ติดตามตลอดนะฮะ
ค่ะ
เห็นว่า
ทุกหน่วยทุกฝ่ายก็จะร่วมกันจับกุม
ค่ะเห็นว่าทางพนักงานสอบสวนได้เข้าไปสอบปากคำคนเจ็บที่โรงพยาบาลแล้วเขาให้ข้อมูลว่ายังไงบ้างว่าแท้จริงแล้วเนี่ยสาเหตุที่เกิดขึ้นมันมาจากอะไรกันแน่
อันนี้ขอให้อยู่ในสำนวนแล้วกันนะ
มันขัดแย้งกับเรื่องผลประโยชน์อะไรไหมครับ
ขอให้อยู่ในสำนวนแล้วกันนะฮะมันยังมีอะไรที่ต้องไปต่ออีกเยอะนะฮะ
แล้วแก๊งหงซิ่งจริงไหมครับ
ก็ไปตั้งชื่อกันเองนะฮะไม่มีอะไรอย่างนั้นหรอกครับ
แสดงว่าท่านในตำรวจในเมืองนนท์นี้ไม่มีแก๊งพวกนี้เลยใช่ไหมฮะ
ไม่มีหรอกครับ
ยืนยันเลยใช่ไหมครับผม
นะครับ
เป็นแก๊งที่อาจเป็น
คืออย่างนี้ฮะอย่าเรียกว่าเป็น เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเฉพาะ สองฝ่าย นะครับที่มีปัญหาขัดแย้งกันนะครับแล้วก็ คึกคะนองนะที่ใช้อาวุธปืนเนี่ยมาทำกันแบบนี้นะ ก็จะได้รายงานให้ทราบต่อไปในความคืบหน้า
ครับ
นะฮะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
การแสดงว่าวันนี้ก็มีโอกาสที่จะมี
หมายจับสัก นิดนึงได้ไหมคะแบบเผื่อไปเผยแพร่ว่าใครเจอเป็นเบาะแสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ไหมได้ไหม
ไม่ใช่หมายจับ
หน้าคนนี้หน้า
มา
เขา
เหรอ
ว่าบุคคลเนี้ยเผื่อว่าไปเห็นหลบหนีอยู่ที่ไหนอะไรอย่าง
เพราะเป็น
เงี้ยจะได้เป็น
บอกว่าไม่ได้
ได้ไหมได้ เพราะว่า
หน้าตาคนจะได้รู้ไง
คือใครที่ ช่วยเหลือ ให้ที่พักพิงซ่อนเร้นอะไรต่างๆกับผู้ต้องหาตามหมายจับเนี่ย ท่านก็จะมีความผิดไปด้วย นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้รู้ว่าผู้ต้องหาเป็นใครยังไง
แล้วถ้าเกิดผู้ต้องหาไปอยู่กับใครก็ให้พยายามให้มามอบตัวซะไม่งั้นก็จะโดนความผิดไปด้วยถูกไหมฮะ
คือขณะนี้เนี่ย ผู้กระทำผิดนะฮะเขาก็โดน หมายจับนะครับ ถ้าเขาจะมีข้อต่อสู้อย่างไรแล้วนะครับ จะมาพบตำรวจจะมา แก้ตัวแก้อะไรต่างๆเราก็ยินดีรับฟังให้ความเป็นธรรม นะฮะ ท่านมาช้าๆเนี่ย เขาไม่ฟังแล้วครับ นะฮะ ครับขอบคุณมากครับนะ
อันนี้ off record ถ้าอยากรู้